สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เกี่ยวกับหม้อแคมปิ้งนะครับของ K2 รุ่นนี้ก็ จะเป็นไซส์ L นะครับเรามาดูกันว่า ใน1ชุดมีอะไรให้เราบ้างนะครับ เปิดมาเลยก็เจอ มีจานนะครับ2ใบ ก็ น่าจะเป็นฝาหม้อ หม้อ รู้สึกว่าหม้อมีทั้งหมด3ใบนะครับ เดี๋ยวแยกเป็นนี้ก่อนละกัน รู้สึกว่าถ้วยจะให้เยอะหน่อยถ้วยให้มา6ใบเลย นี่ถ้วย ให้มา6ใบเลย 2 3 โอเค ถ้วย6จานโอเค เดี๋ยวขอเก็บถุงก่อน ที่ หลายๆคนก็ชอบนะครับที่ซื้อ ของชุดนี้ครับรุ่นนี้มาก็น่าจะเป็น สิ่งนี้ครับ นี่ กาต้มน้ำครับ เป็นไง นี่ กาต้มน้ำ เล็กกระทัดรัดครับผม มีมือจับ มีที่รองมือแล้วก็มีที่กรองน่าจะเอาไว้ต้มชานะตัวนี้ เวลาต้มเสร็จก็ใส่ใบชาต้มลงไป เทน้ำอย่างนี้เนาะ โอเค นี้ก็จะเป็นพวก กระบวย ตักน้ำซุปนี้เป็นที่ล้างจาน ทีละอย่าง นี่ หม้อ นี่ก็เป็นเหมือนทัพพีครับ ตักข้าว หม้อ มันจะเป็นหม้อใบชิ้นที่เล็ก ใบเล็กก่อนเนาะ นี้ใบเล็กสุดหม้อนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อใบใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง นี่ ใช้ อุ่นและตุ๋นต้มนึ่ง ได้ในใบเดียว โอ้ส่วนนี้จะใหญ่หน่อย อันนี้สามารถแบบใช้เสาแขวนแล้วก็อันนี้ได้เลยนะฮะ นี่ ยังไง นี่เลยครับ หม้อใหญ่เลย ใหญ่มาก นี่ไม่หม้อใบนี้ใหญ่สุดเนาะแล้วก็สุดท้ายเลย กระทะครับผม ก็ ทุกคนคงรู้แล้วเนาะใช้ทำอะไรได้หลายอย่าง อเนกประสงค์ ก็ทั้งหมดแกะมาก็ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นไซส์ L นะครับ ไซส์ L ก็จะได้หม้อ มีกระทะ1ใบหม้อ3ใบแล้วก็กาน้ำร้อน1ถ้วย6ใบแล้วก็จาน2ใบแล้วก็ที่ตักนี่เนาะ เดี๋ยว เราจะลอง ทำอาหารด้วยอุปกรณ์ ของ K2 ดูครับ อยากรู้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกัน เย้
ร้อนยัง ใส่ไปเลย ไม่ต้องไปนั่นใส่อันไหนใส่ได้ก็ใส่ไป
ทีละ2ดีกว่าไหม
อ่า อันนี้กล่องอะไร
กล่องใส่เตาแก๊สนี่ไง นี่เนาะ ได้
อย่างแรงนะ
ได้อยู่เด้อ
ให้เขาเล่นแก๊ส กลิ่นหอมละ
ได้ยัง กลิ่นหอมครับท่านผู้ชม <laughs> นี่คือไก่นะใส่ลงไป นี่ก็เร่งไฟเลย
เทใส่หมดนั่นแหละเออ
น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊ว ปลา
ว่า
ชิมรสชาตินะครับ อร่อย ได้แล้ว
พอดีเลยเหรอ
พอดีเลย กินกับข้าวพอดีเลยข้าว ใส่ไป
คนก่อนคนก่อน
พอแล้ว ปิดแก๊สแล้วนะ เรียบร้อยกะเพราไก่ครับผม
ผู้ชม